สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Pukpik Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Pukpik ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาอยู่ที่เว็บ hi.com นะคะ หรือเหรียญ hi Dollar นั่นเองนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการ swap เหรียญหรือว่าการที่เราจะทำการซื้อเหรียญ hi นั่นเองนะคะ แล้วก็วิดีโอนี้นะคะจะสาธิตนะคะ การ swap เหรียญเนี่ยโดยใช้ตัว Trust Wallet นะคะ แล้วก็เราไปซื้อเหรียญ Hi นะคะ ในเว็บของ PancakeSwap นะคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะไปที่ PancakeSwap นะคะ ให้เราเนี่ยเข้ามาที่หน้า hi.com ก่อนนะคะ แล้วก็ทำการ copy contract BSC ของ Token Hi ก่อนนะคะ แล้วก็เราก็กลับไปที่หน้า Trust Wallet ของเรานะคะ แล้วก็มาเลือกตรงฟังก์ชัน DApp นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเรานะคะสามารถ copy exchange ตัว PancakeSwap มา วางไว้ด้านบนนะคะ หรือนะคะเลือกตรง PancakeSwap ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วพอเราเข้ามานะคะ เราก็ตรวจเช็คนะคะ chain ให้ถูกต้องก่อนนะคะสำหรับการแลกเหรียญ Hi นะคะ เราจะ ใช้งาน ผ่านทาง Smart Chain นะคะ พอเราเลือก chain ถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเลือกเหรียญนะคะ ว่าเราจะใช้เหรียญไหนในการแลกนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ย Pukpik จะมาแนะนำนะคะ ของ Pukpik เองเนี่ย Pukpik จะลองแลกเหรียญ HI นะคะ โดยใช้ตัวเหรียญ USDT นะคะ แล้วก็เลือกนะคะตัว select currency นะคะ Pukpik จะพิมพ์คำว่า hi นะคะ ก็คือตอนนี้ Pukpik add เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครนะคะยังไม่ได้ add นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำ contract ที่เรา copy จาก เหรียญ hi นะคะ แล้วก็มันก็จะเจอเหรียญนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ สำหรับวิธีการนะคะ ก็คือเราก็ใส่จำนวนเงินเลยว่าเราอยากจะแลกเท่าไหร่สมมติว่า Pukpik จะมาแลกให้ดูนะคะ ประมาณแบบ 20 เหรียญนะคะ Pukpik ก็พิมพ์นะคะ ก็จะบอกว่าตอนนี้ hi นะคะ Pukpik จะได้อยู่ที่ 18.8572 hi นั่นเองนะคะ กด enable พอกด enable เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะ บอกรายละเอียดนะคะ แล้วก็เราจะเสียค่าฟรีอยู่ที่ 0.14 ก็กด approve นะคะ พอเรากด approve เรียบร้อยนะคะ เราก็ รอให้ระบบนะคะ มันทำการ approve ให้เราก่อนนะคะ แล้วก็ตรงตัวปุ่ม swap นะคะ ก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นทำยังไงต่อนะคะ เราก็กด swap ได้เลย แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้ 20 USDT ของเราแลกได้ 18 hi Dollar นะคะ ก็กด confirm แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมอีก 0.67 นะคะ ก็กด approve หลังจากนั้นเนี่ยพอเรา กด Approve อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหรียญนะก็ทำการ swap มาให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือ 18.85 นะคะ กลับไปที่หน้าของ wallet ของเรานะคะ เราก็ไปเช็คดูนะคะ ตอนนี้นะคะเหรียญ Hi ยังไม่ขึ้นนะคะ วิธีการเพิ่มนะคะ เหรียญที่เราไป swap กันเมื่อกี้นะคะ กดไปที่ ตรงตั้งค่านะคะ มุมด้านบนขวามือนะคะ แล้วก็วาง Contract กรณีไม่พบนะคะ วิธี add token นะคะ ก็คือเรากดตรงคำว่า add token ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก chain เป็น Binance Smart Chain นะคะ แล้วก็วาง contract มันก็จะขึ้นมาให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยคือแบบง่ายมากนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องมา add name add symbol add decimal นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยแค่เราวาง contract นะคะ มันก็จะเพิ่มให้เราอัตโนมัตินะคะ เราก็กด done นะคะ แล้วก็กด refresh นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า hi ก็ที่เราทำการ swap เมื่อกี้นะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการแลกเหรียญ Hi Dollar นะคะ ก็หลังจากนี้เนี่ย เราเนี่ยได้เหรียญ Hi ตรงนี้แล้วนะคะ เราอยากจะส่งไป stake นะคะ เราก็สามารถเข้าไป stake ได้นะคะ ในเว็บไซต์ของ Hi ได้เลยนะคะ ประมาณนี้เนาะหรือจริงๆแล้วในเว็บไซต์เองเนี่ยก็ มีให้เราเนี่ยสามารถซื้อขายโดยตรงได้นะคะ ก็ เราก็สามารถซื้อใน หน้าเว็บของ Hi ก็ได้เนาะหรือ จะมาทำการ swap ผ่านทาง Pancake เหมือนที่ Pukpik ทำให้ดูเมื่อกี้ก็ได้นะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะสำหรับวิธีการ swap นะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะ วิธีการทำหรือว่า staking ในแพลตฟอร์มของ Hi นะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ